สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนช่อง Bowbarbies นะคะ วันนี้อาศัยเวลาช่วงลูกหลับนะ มารีวิวน้ำยาขนมจีน พอดีว่าโบทำไปตั้งแต่วัน หลังวันปีใหม่แล้วแหละวันที่หนึ่งนะ ก็ทำกินตอนเช้า ก็เลยเอามารีวิวให้ดูอย่างละเอียดแล้วกันนี่นะคะ แพ็กเกจจิ้ง ซองนี้อยู่ที่ สามสิบ กว่าบาทนะ โบสั่งจาก ใน Shopee มาสั่งโดยตรงมาจากจากเว็บ จากจาก Shopee เลยเนาะ เป็น mart ของ Shopee เขาจะมีขายอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ Shopee ไม่น่าซื้อแล้ว เพราะว่า Shopee ตัดการขนส่งจากเจ้าอื่นออกเกือบหมดเลยนะ แล้วก็มาใช้ขนส่งของตัวเอง แล้วราคามันก็จะสูงมาก ก็เลยทำให้เดี๋ยวนี้คนหันไปใช้ Lazada กันเยอะ ยังไงถ้า ลองดูก่อนแล้วกันว่าค่าส่งเท่าไหร่นะ ว่ามันคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าเห็นว่าค่าส่งขึ้นมาหลายเท่าตัวเลย มาต่อที่น้ำยาขนมจีนนะคะ น้ำยาขนมจีน อันนี้เอาผ่านตม.มาได้เลยนะ เพราะว่าแพ็กเกจอย่างดีมีอย.แบบได้มาตรฐาน แต่ถ้าไม่ได้มาตรฐานอะไรเงี้ย เราจะก่อนจะเข้ามาอเมริกา อ่า พอเรามาถึงแล้วไม่ใช่เราถึงเลยนะคะ มันจะมีด่าน ตม.เขาเรียก ตม.จะถามเราซักประวัติเรานู่นนี่นั่น แล้วหลังจากที่ตม.ซักประวัติเราผ่านแล้ว อ่า เขาก็จะส่งเรา ตอนนี้เขาละเอียดมากนะ เขาจะเอาพาสปอร์ตเราใส่ไว้ในกล่องปุ๊บ แล้วก็ให้เราเดินไปที่เขาเรียกว่าสะพาน แล้วก็จะมี custom อีกทีนึงเป็นพวกตรวจเมล็ดพันธุ์พืชอะไรที่เราเข้าอเมริกาเขาจะสแกนกระเป๋าเราหมดทุกใบเลยนะคะ ยิ่งเราไม่ใช่พาสปอร์ตอเมริกันอย่างเงี้ย อ่า ก็จะโดน ดูว่าของที่เอาเข้ามามีอะไรบ้าง ส่วนผสมพวกหมู ของดิบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นปลาแห้ง ปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ต้องซีลอย่างดีแล้วก็บอกว่าคืออะไรนะคะ บางอย่างเขาถึงเอาไปส่องดูเลยนะว่ามันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือละเอียดมากเพราะว่าน่าจะว่าง ไฟไม่เยอะ ไม่ค่อยมีงานทำก็เลย ยิบจ้า ตรวจยิบ อันนี้นะคะ นี่ให้ดูกันชัดๆ ซองประมาณฝ่ามือโบนะคะ ก็ เขามีวิธีทำให้นะคะ บอกว่าฉีก ฉีกซองเทน้ำแกง นี่ลงในหม้อ คือเขาแนะนำบอกว่าถ้ามันข้นเกินไปเราก็ใส่น้ำเพิ่มได้ แต่ว่าของโบเองโบไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มนะ รสก็เลยจะจัดจ้านหน่อย อ่า อันนี้จะมีวัน expire นะคะ อยู่ได้ประมาณ สอง ปีเนาะ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง อันนี้เป็นของตราปุ้มปุ้ยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีเยอะนะ แบบเนี้ย มีน้ำแกงภาคกลาง มีไตปลาที่โบซื้อมา เดี๋ยวทีหลังถ้าโบทำไตปลาแล้วโบจะ รีวิวให้ดูอีกรอบนะ อันนี้ให้ดูอีกรอบแล้วกันนะคะ สำหรับบ้านไหนที่คือบ้านโบทำอาหารมีกลิ่นไม่ได้ไงเนาะ ก็จะต้องพึ่งพาอะไรแบบนี้เอา ที่จริงโบพาเครื่องแกงใต้มาด้วยแหละ แต่ว่านะกลิ่นมันคลุ้งไง ก็ทำได้แค่แบบสำเร็จรูปแล้วกันเอาไว้แก้ขัด อ่า ก่อนที่เราจะกลับไทยไปกิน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  แล้วก็ เอาอันนี้แก้ขัดไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมไปดูกันได้เลยว่า รสชาติหน้าตาแล้วก็เวลากินจะเป็นยังไงนะคะ พอใส่น้ำปลาตาแพะไปนะ มันพอดิบพอดีเลย แต่ก็จะเผ็ดนำอยู่ดีแหละนะ ถ้าใครไม่ชินเผ็ดนี่ก็
ได้
ใส่น้ำเพิ่ม ปรุงรสเพิ่มแล้วกัน เพราะมันเผ็ด
กุน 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 จิ
มันเริ่มมุมปากบ้างนิดหน่อยนะ ได้แล้วเหรอ ได้แล้วเหรอ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย